35 วันนรกบางกลอย ภารกิจฝ่านรกตำรวจพลร่มPARUเคยสงสัยไหมครับว่า ในป่าลึกของบางกลอยเมื่อ 30 กว่าปีก่อนมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วกองกำลังติดอาวุธที่ตำรวจตระเวนชายแดนเผชิญหน้า พวกเขาเป็นใครกันแน่ สิงหาคม ปี 2535 ตำรวจตระเวนชายแดนชุดหนึ่ง ถูกส่งเข้าไปยังป่าบางกลอย อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ภารกิจของพวกเขาคือสืบหาข่าวเกี่ยวกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติในเขตชายแดนไทยพม่า หน่วยนี้ประกอบไปด้วยตชด.8 นาย พร้อมพรานนำทาง1คน แต่เพียงแค่เข้าไปไม่กี่วัน เหตุการณ์กลับพลิกผันเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด วันที่ 7 สิงหาคม พวกเขาปะทะกับกองกำลังติดอาวุธปริศนา กระสุนปืนดังสนั่นกลางป่า พวกเขาเสียเปรียบด้านกำลังและอาวุธ จึงต้องล่าถอยเข้าไปในป่าลึก ที่ไม่มีเส้นทางกลับออกมา อาหารน้ำและกระสุนมีน้อยลงทุกวัน ฝนตกหนักติดต่อกันทำให้หนีลำบาก พวกเขาต้องเดินฝ่าดงทากปีนเขาหินแหลมคม และเอาชีวิตรอดในพื้นที่ที่แทบจะไม่มีใครเคยผ่านเข้าไปเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ หน่วยกู้ภัยและกำลังเสริมพยายามค้นหาพวกเขาแต่ไร้วี่แวว ความหวังเริ่มเลือนลาง จนในที่สุดวันที่ 10 กันยายน หลังจากติดอยู่ในป่าถึง 35 วัน เหลือผู้รอดชีวิตเพียง 4 นาย พวกเขาถูกพบในสภาพหมดแรง และถูกส่งตัวกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์แล้ว กองกำลังติดอาวุธที่พวกเขาปะทะกันระ พวกนั้นเป็นใคร มีการสันนิษฐานหลายกระแส บางก็ว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธค้ายาเสพติดที่เคลื่อนไหวแถวชายแดนไทย พม่า หรืออาจเป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อยที่พยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง แต่มีอีกกระแสที่น่าสนใจมาก คือนี่อาจเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลุ่มสุดท้ายที่ยังไม่ได้มาพัฒนาประเทศ โดยมีบันทึกระบุว่าอาจเป็นวันเสียงปืนแตก วันสุดท้ายของกองกำลังเหล่านี้ในแผ่นดินไทย แม้ความจริงจะยังคงเป็นปริศนา แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ นี่คือหนึ่งในภารกิจที่โหดหินที่สุดของตำรวจตระเวนชายแดน ที่ได้รับการจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ถ้าอยากรู้เรื่องราวแบบเต็ม กดดูวิดีโอตอนยาวได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือค้นหาในช่องไทยมิธได้เลยครับ